อ่า วันนี้เรามาดูนะครับรถ ขุด เอ็ก ซี เอ็ม จี รุ่น เอ็ก อี สองหนึ่งห้า ซี นะครับ ทำงานอยู่ที่จังหวัดนครปฐม ทำคู่กันเลยนะฮะ จริงๆมีอีกคันนะครับ อ่า ตรงนี้จะสร้างเซ็นทรัลนะครับ ก็เลยมาเคลียร์ลิงไว้ก่อน ครับ สวยงามนะครับรถแบรนด์จีนก็จริงนะแต่หัวใจเป็นญี่ปุ่น รถขุดขนาด ยี่สิบ ตัน ของ เอ็ก ซี เอ็ม จี มีแบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ได้โพสต์ ได้ลง ข้อมูลเอาไว้ในทั้งในเพจของบริษัทแล้วก็ใน Facebook ไว้บ้างแล้ว เดี๋ยวตอนเปิดตัวเนี่ย ก็จะถ่ายทำคลิป แนะนำตัวรถขุดไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทีหนึ่ง ยังไงรอรอชมพร้อมๆกันนะฮะ แล้วก็ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ขอฝากไว้สักนิดนะครับ เรายังมีเครื่องจักรชุดทำถนนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรถบด รถเกรดนะครับ หรือว่า งานก่อสร้างอาคารก็จะเป็นพวกรถเครน เราก็มีนะครับ แผ่นยางมะตอย รถปูยางมะตอย อ่า แผ่นคอนกรีต ทั้งแบบ station และแบบ mobile เนี่ย เราก็มีตั้งที่ประเทศไทยแล้วนะครับ ยังไงก็ลอง search หาข้อมูลดู ส่วนวันนี้ ลาไปก่อนนะฮะ กับสองคันคู่คันนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ